ติดอยู่ โอเคเสร็จแล้ว
อืม
ก็ มีอีกข้อ
ไม่เปิดดูก็จะ
อันนี้แหละ
อ่านโจทย์ที่โจทย์มันบอกให้ทำอะไร
พ่ออยาก เขียนประโยคต่อจาก ข้อความที่กำหนดให้ตามความคิดของเธอเองลงในช่องว่าง ดังตัวอย่าง พ่ออยากไปกินชาบู
ชาบูเขียนงั้นเหรอมันเป็นชาบูชิไม่ใช่เหรอครับ
ชาบูอย่างเดียวก็ได้ อะไร
เสียงดังไปเพราะ เสียงดังไพเราะ นกเขาว่าไง เพราะ เพราะ เพราะแล้ว ต้องใจคำว่าร้องขันเสียงดังร้องเสียงดัง
เสียงดัง
มันต้องแต่งให้มันดูยาวกว่านี้สิ
เพชรกินอะไร เพชรกินอะไร
พิ
เพชร
เพชรยังไง
เพชร
เพชร
เพชรน่ะ อะไร
ชอช้างรอเรือ เลข8เลข8ตรงพอพานลูก หนูจะแต่งว่ายังไง มันไม่ใช่ประโยคนะมันสั้นไปน้องภูมิ
มันเป็นสีเหลือง
ตอนนี้ต้องเป็นสระอีนะครับ
ไม่ได้เกิดเลย อุ๊ย ลืมอะ
ทำไมจะเป็นสีครีมครับ ทำไงจะเป็นสีครีม
ไม่รู้อะ
ลองผสมสิ ลองเอาสีแดง สีน้ำเงินใส่นิดๆอย่างละนิดนะ ไม่ต้องใส่เยอะ ไม่ต้องจุ่มเยอะ
ก็
ใส่อย่างละนิดเดียวครับ
เดี๋ยว 1บวก2
ลองดูดิตอนนี้เป็นสีอะไรแล้ว ลองผสมสิครับ
ไม่ได้
ทีนี้ใส่สีขาวเข้าไปครับ ใส่สีขาวเยอะๆ คนให้เข้ากันดิ ข้างบนยังมีอยู่เลยเห็นไหมครับ ได้หรือยัง
ได้สีครีมบ้าง
อืม
ไม่น่าอยู่ โรงเรียนของเราน่าอยู่
จะร้องเป็นเพลงเลยปะล่ะ
โรงเรียนของเราไม่น่าอยู่ โรงเรียนของเรา ซ่อมอยู่ แต่ว่าอะไรดี แต่ว่าอะไรดี
โรงเรียนของเราสะอาดไหม
กลับมาโรงเรียน โรงเรียนของเรา แต่ว่า โรงเรียนของเราวันเสาร์หยุด เสร็จแล้ว
โอเคครับ